การณ์ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองคุณผู้ชมเชื่อไหมคะยังเจอทุ่นกันอยู่เลยค่ะล่าสุดนี้ไปเจอทุ่นสภาพใหม่อยู่4ลูกที่ภูมะเขือค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการเก็บกู้กันนะคะและนักข่าวของเราค่ะยังได้คลิปจากทหารด้วยนะคะในวันที่ยึดคืนภูมะเขือได้สำเร็จไปดูกันก่อนค่ะ
ของเราครับของเรา
คุณผู้ชมคะนี่ถือได้ว่าเป็นคลิปสำคัญเลยนะคะทหารไทยบนภูมะเขือค่ะที่ศรีสะเกษสู้สุดหัวใจอ่ะยิงสกัดตอบโต้ทหารกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตย
ครับ
อยากจะได้ดินแดนประเทศไทยและในที่สุดล่ะก็ต้องพ่ายแพ้ไปจนไทยเราสามารถปักธงไตรรงค์บนยอดภูมะเขือได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 26 กรกฎาคมค่ะ คลิปทั้งหมดนี้นะคะนักข่าวช่อง8ของเราได้รับมาจากทหารในพื้นที่ แล้วหลังจากที่มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเขาบนภูมะเขือได้สำเร็จค่ะ ธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาพวกเราดีใจร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกันคือทหารเขาก็เอารั้วลวดหนามนะคะบริเวณแบบตรงนั้นนะคะเอาไปวางเอาไปกั้นเอาไปล้อมแนวพื้นที่ได้ทันทีนะคะ คือให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพลักษณะเนี่ยนะเสียหายเละเทะไปหมดเลยจากฝีมือของทหารกัมพูชาที่แอบขึ้นมาแล้วมาตั้งฐานบนนี้ค่ะ ในการเดินขึ้นไปครั้งนั้นเนี่ยนะคะของเจ้าหน้าที่ทหารไทยก็ไปเจออาวุธของทหารกัมพูชายึดมาได้ทั้งปืน AK47 M16A4 แล้วก็มีปืนกล RPD แล้วก็ RPG เยอะไปหมดเลย
ครับ
สุดท้ายเป็นภาพศพทหารกัมพูชาทหารไทยเราช่วยกันห่อผ้าขาวนะคะแล้วก็จะส่งกลับไปที่บ้านเขาอะ
จำได้นะอ้าวคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เพจกองทัพเรือโพสต์ภาพนิ่งนะครับบอกว่ากองทัพเรือเองได้เข้าไปสนับสนุนปฏิบัติการเก็บกู้แล้วก็กวาดล้างทุ่นระเบิดที่ฐานปฏิบัติการยอดภูมะเขือเจ้าหน้าที่เนี่ยเจาะเส้นทางสำหรับลาดตระเวนของหน่วยความกว้างประมาณสัก1เมตรระยะทางรวม346เมตรก็มันเป็นพื้นที่ปลอดภัย346ตารางเมตรนี่แหละครับไปเจอวัตถุระเบิดแล้วก็มีวัตถุอันตรายด้วยมีกระสุน40 มม.นัดหนึ่งทุ่นระเบิด PMN-2 สภาพใหม่ๆเลยครับ4ลูกอ่ะมีตะปูขึ้นสนิมเกอะกรังแบบเพียบเลยแล้วก็ยังมีลักษณะเหมือนขวากล้มลุกเนี่ยอีกจำนวนมากด้วยนะครับ
เยอะจริงๆนะคะ
เยอะจริง
เมื่อวานนี้นักข่าวช่อง8ของเรานะคะก็ปักหลักอยู่ที่ศรีสะเกษอ่ะแล้วมีจังหวะหนึ่งก็เลยไปคุยกับลุงบรรยงตั้งสุขแต่ก่อนเนี้ยลุงเคยเป็นอดีตพลปืนเล็กนะคะแล้วก็เคยต่อสู้เมื่อปี 2527 ร่วมรบกันมานะคะแล้วก็จากนั้นในปี 2529อะค่ะก็ไปช่วยเหลือคนที่ถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตก็เลยทำให้ลุงอะไปเหยียบทุ่นขาลุงขาดนะคะลุงแกวิเคราะห์ให้ฟังค่ะบอกที่ทหารกัมพูชาเนี่ยวางทุ่นระเบิดตามจุดลาดตระเวนเนี่ยเพราะอะไรต้องการจะตัดกำลังและต้องการจะยั่วยุเรา
ครับ
อยากจะทำให้ทหารไทยเราอะทนไม่ได้แล้วก็เปิดฉากจัดเขาก่อนเพื่อที่กัมพูชาจะได้เอาไปฟ้องประชาคมโลกไงว่าโดนไทยรังแกเรื่องนี้เขาถนัดลองฟังดู
เขาต้องการให้เรายิงหรือว่าสู้รบกับเขาบ่พ่อ คือมันเจอเรื่อยๆเรื่อยๆอะนะ
คือลักษณะการ ผมคิดว่า ถ้าจะสู้รบนี่ เขาก็คงจะสู้เฮาบ่ได้ดอก แต่ว่า เขาจะพยายามในการที่จะ ตัดกำลังของเฮาลงแล้วก็ เหตุในการที่จะ ยั่วยุของ เฮานี่ให้
ให้เกิดความโมโห
ครับให้เกิดความโมโหแล้วก็ถ้าเกิดเฮาไปต่อยหรือไปทำลายนี่ก็จะหาว่าประเทศเรานี่ ใหญ่แล้วก็ไปทำลายประเทศที่น้อยกว่าจังซั่นนะความหมาย
ยิ่งตรวจก็ยิ่งเจอนะแต่ถ้าไม่ตรวจก็ไม่ได้แล้วถ้ามันเกิดความสูญเสียขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคือเขาพยายามยั่วยุทุกทางเลยนะครับกะให้เราเปิดฉากก่อนผู้ชมฮะลุงบรรยงบอกแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่สกปรกมากเลยนะที่ทหารกัมพูชาเนี่ยใช้มาอย่างยาวนานไม่รู้จะเรียกว่าสกปรกเท่ากับอะไรแล้วเทียบไม่ได้แล้วแหละแล้วก็ถือว่าโชคดีที่ตรวจเจอก่อนไม่งั้นก็ไม่รู้เลยนะครับจะมีทหารอีกกี่นายที่ต้องสูญเสียขาหรืออาจจะเสียชีวิตด้วย
ค่ะ ตอนนี้ลุงบอกว่าสิ่งที่อยากจะฝากเลยอยากจะฝากไปถึงนายกอนุทิน
ครับ
แล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ด้วยนะแก้ปัญหาให้เด็ดขาดหน่อยเถอะยิ่งปล่อยไว้นานแบบนี้ คนไทยอยู่ไม่เป็นสุขหรอกทหารก็อยู่บนความเสี่ยงคุณผู้ชมดูคุณลุงสิ เนี่ยคุณลุงก็ต้องอยู่ให้ได้อะค่ะ รับกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าให้ได้คุณลุงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยร่วมรบแล้วก็เสียขาไปนะคะเห็นไหมแล้วพอวันหนึ่ง แกแก่แล้วนะแกก็ต้องใช้ชีวิตของแกอยู่ให้ได้อะ
ครับ
อยู่แบบนี้อยู่กับขาเทียมอะ โอ้ให้กำลังใจลุงด้วยอะค่ะ